สวัสดีครับพี่น้องที่รักในองค์พระเยซูคริสต์พี่น้องสมาชิกคริสตจักรแสงสันติภาพและพี่น้องสมาชิกสารธรรมแสงสันติภาพของหลวงนะครับพบกับผมเช่นเคยครับศาสนาจารย์ดรประสาทพงษ์ปั้นสวยวันนี้ตรงกับวันที่สามธันวาคมสองพันยี่สิบเอ็ดในวันนี้อยากจะให้เราได้มาอ่านพระวจนะของพระเจ้าศึกษาพระวจนะของพระเจ้าร่วมกันในหนังสือเฉลยธรรมบัญญัติบทที่สามสิบสองข้อยี่สิบเก้าถึงสามสิบแปดซึ่งผมให้หัวข้อที่บอกว่าถ้าเราฉลาดให้เรามาดูพระวจนะของพระเจ้าด้วยกันนะครับพระวจนะของพระเจ้าตรัสว่า ถ้าเขาฉลาดแล้วเขาจะเข้าใจเรื่องนี้และทราบเรื่องสุดท้ายปลายมือคนเดียวจะไล่พันคนอย่างไรได้ สองคนจะทำให้หมื่นคนหนีได้อย่างไร นอกจากพระศิลาของเขาได้ขายเขาเสียแล้วและพระเจ้าได้ทรงทอดทิ้งเขาเสียเพราะพระศิลาของเขาไม่เหมือนพระศิลาของเรา แม้ศัตรูของเราก็ตัดสินอย่างนั้น เพราะว่าเถาองุ่นของเขามาจากเถา มาแวงเครือมาจากไร่เมืองโกโมลา ผลองุ่นของเขาเป็นดีหมีและองุ่นที่เป็นพวงพวงก็ขมขื่น เหล้าองุ่นของเขาเป็นพิษของงู เป็นพิษร้ายแรงของงูเห่า เรื่องนี้ไม่ได้สะสมไว้ กับเราดอกหรือประทับตราไว้ในคลังของเราการแก้แค้นและการตอบสนองเป็นของเรา รอเวลาเมื่อเท้าของเขาจะลื่นพลาด เพราะว่าวันหายนะของเขามาใกล้แล้วและกรรมจะมาถึงเขาโดยเร็วพลัน เพราะพระเจ้าจะทรงพิพากษาประชากรของพระองค์ และทรงเมตตาปราณีต่อผู้รับใช้ของพระองค์ เมื่อทอดพระเนตรกำลังของเขาสิ้นลง ไม่มีใครเหลือแล้วไม่ว่าทาสหรือไทย และพระเจ้าจะตรัสว่าพระของเขาอยู่ที่ไหนศิลาที่เขาพึ่งพานั้นอยู่ที่ไหนเล่า คือผู้ที่รับประทานไขมัน ของเครื่องสัตวบูชาของเขาและดื่มเหล้าที่เป็นเครื่องดื่มบูชาของเขา ให้บรรดาพระเหล่านั้นลุกขึ้นช่วยเจ้าให้พระเหล่านั้นเป็นผู้ปกป้องเจ้าสิ พี่น้องครับนี่คือพระวจนะของพระเจ้าที่มาถึงเราในวันนี้ซึ่งเป็นพระวจนะตอนที่ อีกตอนหนึ่งที่เป็นบทเพลงของโมเสส เพื่อให้คนอิสราเอลเนี่ยได้ติดสนิทอยู่กับพระเจ้า ก่อนที่ท่านโมเสสจะจากพวกเขาไป เพราะฉะนั้นตลอดหนังสือเฉลยธรรมบัญญัติบทที่สามสิบสองก็เป็นเรื่องที่โมเสสไม่อยากให้คนอิสราเอลนั้นต้องพบกับสิ่ง แห่งการสาปแช่ง เพราะเขาไม่ได้ติดสนิทกับพระเจ้าและไม่เชื่อฟังพระเจ้า แต่พระเจ้าแต่พระโมเสสก็ปรารถนาที่จะให้พระเจ้าอวยพระพรเขาโดยการที่เขาจะเชื่อฟังพระองค์นี่คือความห่วงใยของโมเสสที่มีต่อคนอิสราเอล พี่น้องครับ พี่น้อง อมีความ ปรารถนาที่จะให้ชีวิตของท่าน เต็มไปด้วยพระพรไหมครับผมเชื่อแน่ว่า ท่านพี่น้องทุกคนก็ปรารถนาที่จะให้ชีวิตของท่านเต็มไปด้วยพระพรของพระเจ้า เพราะฉะนั้นเองหนังสือเฉลยธรรมบัญญัติจึงเป็นสิ่งที่พระเจ้าต้องการที่จะให้ชนชาติอิสราเอลทราบว่าถ้าเขาเชื่อฟังพระเจ้าและติดสนิทอยู่กับองค์พระผู้เป็นเจ้าพระพรก็จะบังเกิดขึ้นกับเขาอย่างแน่นอนทีเดียว ซึ่งพระคัมภีร์ได้ใช้คำขึ้นต้นใน เฉลยธรรมบัญญัติบทที่ สามสิบสองนี้บอกว่า ถ้าเขา ฉลาด นะถ้าเขาฉลาด พี่น้องที่รัก เราคงไม่ปรารถนาให้ชีวิตของเราพบกับสิ่งที่เลวร้ายในชีวิตใช่ไหมครับเราก็ปรารถนาสิ่งที่ดีๆอยู่เสมอในชีวิต สิ่งสำคัญ ขอให้เรา ฉลาดฉลาดที่จะตัดสินใจฉลาดที่จะจัดที่ที่จะบอกว่าเราจะติดตามพระเจ้าหรือเราจะติดตามพระอื่น เชื่อฟังพระเจ้าหรือจะเชื่อฟังพระอื่น ผมเชื่อได้ว่าถ้าเราไปเชื่อฟัง สิ่งอื่นหรือพระอื่นนั้นก็คงจะเป็นเรื่องที่น่าเศร้าใจไม่น้อยใช่ไหมครับดังนั้นเองสิ่งสำคัญที่สุดที่ เราจะต้อง เลือก ที่เราจะตัดสินใจ นั่นคือการที่เราจะต้องเป็นคนที่ฉลาดเหมือนที่พระเยซูคริสต์ได้ทรง สอนเราในคำอุปมาเรื่อง รากฐานสองชนิดใช่ไหมครับซึ่งพระวจนะของพระเจ้าได้บอกไว้อย่างชัดเจนนะครับในรากฐานสองชนิดที่บอกไว้ว่าเหตุฉะนั้น ผู้ใดที่ได้ยินคำเหล่านี้ของเราและประพฤติตามเขาก็เป็น เขาเขาก็เปรียบเสมือนผู้ที่มีสติปัญญาสร้างเรือนของตนไว้บนศิลา ฝนก็ตกและน้ำก็ไหลเชี่ยวลมก็พัดปะทะเรือนนั้นแต่เรือนมิได้พังลงเพราะว่ารากตั้งอยู่บนศิลาแต่ผู้ที่ได้ยินคำเหล่านี้ของเราและไม่ประพฤติตามเล่าเขาก็เปรียบเสมือนผู้ที่ โง่เขลาสร้างเรือนของตนไว้บนทราย ฝนก็ตกน้ำก็ไหลเชี่ยว ลมก็พัดปะทะเรือนนั้นเรือนนั้นก็พังทลายลง และการซึ่งพังทลายนั้นก็ใหญ่ยิ่ง พี่น้องครับในพระวจนะของพระเจ้านี้ก็ได้บอกถึงสิ่งสำคัญว่าบ้านที่มีรากฐานมั่นคง ตั้งมั่นคงอยู่ได้นั้นก็ต้องเป็นบ้านที่มีรากฐานที่มั่นคง เมื่อเมื่อมีรากฐานที่มั่นคงก็ไม่ทรุดไม่พังลงได้ ต่างจากบ้านที่ไม่มีรากฐานที่มั่นคงใช่ไหมครับเมื่อมีลมพายุมีน้ำมาเซาะ มีอะไรกระแทกบ้านนั้นก็จะพังไปได้ ชีวิตของเราก็เช่นเดียวกันครับหากรากฐานชีวิตของเรา ไม่มั่นคงเป็นรากฐานที่ ตั้งอยู่บนทรายไม่ได้ตั้งอยู่บนศิลา วันหนึ่ง เราก็จะล้มลงได้ พี่น้องครับในพระวจนะของพระเจ้าตอนนี้ เป็นสิ่งที่ ทำให้เรารู้ว่าพระเยซูคริสต์ปรารถนาที่จะให้เราเป็นคนฉลาด เหมือนที่โมเสสได้ขึ้นต้นด้วยคำว่าถ้าเขาฉลาด แล้วเขาจะเข้าใจเรื่องนี้ ทราบเรื่องสุดปลาย ทราบเรื่องสุดท้ายปลายปลายมือ พี่น้องครับนี่คือสิ่งที่ พระเจ้าปรารถนาที่จะให้เรา ได้ เป็นผู้ที่ฉลาดคนที่ฉลาดต้องเลือกในสิ่งที่ดี พระเยซูคริสต์ ก็สอนเรื่องนี้ที่จะให้เราเป็น คนฉลาดที่สร้างบ้านไว้บนศิลา ดังนั้นเองเราจะ มีชีวิตที่ฉลาดและมีความชีวิตที่มั่นคงสร้างบ้านไว้บนศิลาที่มั่นคงได้อย่างไร มีอยู่สองสิ่งที่พระเยซูคริสต์ได้ทรงบอกกับเราใน ข้อที่ ยี่สิบสี่ ใช่ไหมครับว่าเหตุฉะนั้นผู้ใดที่ได้ยินคำเหล่านี้และประพฤติตามเขาก็เป็นเหมือนเสมือนผู้ที่มีสติปัญญาสร้างเรือนของตนไว้บนศิลาเพราะฉะนั้นเองประการแรก ที่เรา จะเป็นตัวชี้วัดเราเป็นผู้ที่ฉลาด นั่นคือการที่เราฟังพระวจนะของพระเจ้า พระวจนะของพระเจ้าเป็นบ่อเกิดแห่งปัญญา พระวจนะของพระเจ้าเป็นบ่อเกิดแห่ง ความรู้ และ พระวจนะของพระเจ้าเป็นประทีปสองทางเราในการที่จะก้าวเดินไปเพราะนั้นเอง เมื่อเรามีชีวิตเชื่อฟังพระวจนะของพระเจ้า ชีวิตของเราก็ปลอดภัย ใช่ไหมครับสิ่งสำคัญนั่นก็คือการที่เราเชื่อวางใจในพระวจนะของพระเจ้า และเมื่อเราฟัง พระวจนะของพระเจ้า พระวจนะของพระเจ้าก็นำไปสู่ความเชื่อความเชื่อจึงนำไปสู่ชีวิตที่มั่นคง ดังนั้นเองถ้าหากต้องการถ้าหากเราต้องการชีวิตที่มั่นคงต้องฟังพระวจนะของพระเจ้ามากๆอ่านพระวจนะของพระเจ้าทุกๆวัน ศึกษาใคร่ครวญพระวจนะของพระเจ้าอย่างสม่ำเสมอเป็นคนที่ฟังเสียงแห่งพระวจนะของพระเจ้าและพระเจ้าจะให้เขามีชีวิตที่เป็นสุขดังที่หนังสือเยเรมีย์บทที่เจ็ดข้อยี่สิบสามบอกว่าไงครับว่า แต่เราบัญชาเขาทั้งหลายอย่างนี้ว่าจงเชื่อฟังเสียงของเราและเราจะเป็นพระเจ้าของเจ้าและเจ้าจะเป็นประชากรของเราและดำเนินในหนทางที่เราได้บัญชาเจ้าไว้เพื่อเจ้าจะได้อยู่เย็นเป็นสุข พี่น้องครับนี่คือสิ่งที่พระวจนะของพระเจ้าได้บอกกับเราในวันนี้ เพราะคนที่ฟังพระวจนะของพระเจ้าพระเจ้าจะดูแลเขาอย่างดี แต่คนที่ไม่ฟังเสียงของพระเจ้า พระเจ้าจะเลี้ยงดูเขาด้วยบอระเพ็ดและให้เขาดื่ม น้ำดีหมีใช่ไหมครับดังที่เยเรมีย์บทที่เก้าข้อสิบสาม สิบห้าได้บอกกับเราอย่างนี้ว่าและพระเจ้าตรัสว่าเพราะเขาทั้งหลายทอดทิ้งธรรมของเราซึ่งเราได้ตั้งไว้ต่อหน้าเขา และไม่ได้เชื่อฟังเสียงของเรา หรือดำเนินตามนั้นแต่ได้ดำเนินตามใจของตนเองอย่างดื้อดึงและติดสอยห้อยตามพวกพระบาอัลอย่างที่บรรพบุรุษได้สั่งสอนเขาไว้ เพราะฉะนั้นพระเจ้าจอมโยธาพระเจ้าแห่งอิสราเอลจึงตรัสว่าดูเถิดเราจะเลี้ยงชนชาตินี้ด้วยบอระเพ็ดและให้น้ำดีหมีเขาดื่ม พี่น้องครับนี่คือสิ่งที่พระวจนะของพระเจ้าได้บอกเตือนสอนเราถ้าเราไม่อยากให้ชีวิตของเราขมขื่น ให้เราฟังเสียงพระเจ้าให้เราเชื่อฟังพระวจนะของพระเจ้า ชีวิตก็จะมีความหอมหวาน หวานชื่น และ น่ารับประทาน เหมือนอย่างคนอิสราเอลใช่ไหมครับ เมื่อเขาเชื่อฟังพระเจ้าพระเจ้าก็อวยพรเขาแต่ถ้าเขาไม่ได้เชื่อฟังพระเจ้า เป็นไงครับในหนังสือสดุดีบทที่แปดสิบเอ็ดข้อสิบเอ็ดถึงยี่สิบเอ็ดบอกว่าแต่ประชากรของเราไม่ฟังเสียงของเราอิสราเอลไม่ยอมรับเราเลยเราจึงมอบเขาไว้ แก่จิตใจที่ดื้อด้านของเขาเองให้ ตามคำปรึกษาของเขาเอง นั่นเอง สิ่งที่พระเจ้าได้ทรงบอกคนอิสราเอลถ้าเขาไม่ได้เชื่อเชื่อฟังพระเจ้า ชีวิตของเขาก็พบแต่ความขมขื่นในชีวิต พี่น้องครับสิ่งที่สอง ที่เราจะเป็นคนที่ฉลาด ในการเลือกก็คือทำตามพระวจนะของพระเจ้า ไม่เพียงแต่เราฟังเฉยๆแต่เราจะต้องทำตามพระวจนะของพระเจ้า พระเยซูคริสต์ได้บอกว่าและทำตามใช่ไหมครับนั่นเองการฟังพระวจนะของพระเจ้าอย่างเดียวไม่ได้ไม่ไม่เพียงพอแต่เราจะต้องทำตามด้วยชีวิตที่มีรากฐานที่มั่นคงแข็งแรงจะต้องทำตามพระวจนะของพระเจ้าเป็นเหมือนการตอกเสาเข็มใช่ไหมครับ บ้านของเราเป็นการทำให้รากฐานมั่นคง ตอก ตอกลงไปนะครับด้วยการอ่านพระวจนะและกระทำตามพระวจนะของพระเจ้าและให้พระวจนะของพระเจ้าเป็นโคมสองเท้าของเราที่เราจะเดินไป นะพระเจ้าจะนำความสว่างมาถึงชีวิตของเรา พระเจ้าจะให้ชีวิตของเราปลอดภัยพระเจ้าจะนำให้เราไปทางของพระองค์ผ่านทางพระวจนะของพระองค์ นั่นเองการเชื่อฟังการทำตามพระวจนะของพระเจ้า พระเจ้าก็จะอวยพรเราให้มีความอุดมสมบูรณ์พระเจ้าจะทรงยกชูเราในที่ที่เราอยู่นั้น ดังเช่นพระวจนะของพระเจ้าได้กล่าวไว้ใน หนังสือเฉลยธรรมบัญญัติบทที่ยี่สิบแปดข้อที่หนึ่งได้บอกว่าณเยรูซาเล็ม ดาวิดได้ทรงเรียก ประชุมบรรดาเจ้านายทั้งสิ้นของอิสราเอล คือเจ้านาย ของเผ่าและผู้บัญชาการกองทัพที่รับราชการนายพันนายร้อยและพนักงานทั้งสิ้นผู้ดูแลทรัพย์สมบัติและฝูงสัตว์ของ พระราชาและโอรสของพระองค์พร้อมกับพนักงานราชสำนัก ทาสแก้วทหารและวีรบุรุษทั้งสิ้น นี่คือสิ่งที่พระวจนะของพระเจ้าได้ทรงอวยพรให้คนอิสราเอลนั้นมีความอุดมสมบูรณ์เกิดขึ้นในชีวิตเมื่อเขาฉลาด ที่จะเชื่อฟังพระเจ้ากระทำตามพระวจนะของพระเจ้า พี่น้องครับ ดังนั้นเองพระวจนะของพระเจ้าจึงเป็นรากฐานที่สำคัญในชีวิตของเรา ในคริสตจักรแสงสันติภาพของเราก็พยายามเน้นในเรื่องนี้ให้เรามีโอกาสได้ศึกษาใคร่ครวญพระวจนะของพระเจ้าทุกๆวันทุกๆเวลาการแบ่งปันของผู้รับใช้ของพระองค์ที่มาแบ่งปันกับเราทุกๆเวลานั้นก็เป็นประโยชน์สำหรับชีวิตให้ข้อคิดกับเราเพื่อชีวิตของเราจะมีรากฐานที่มั่นคงพี่น้องครับ พระวจนะของพระเจ้าวันนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์ในชีวิตของเราที่ เราจะตอบสนองพระองค์ ด้วยความฉลาด ในการที่จะเชื่อฟังพระองค์ปฏิบัติตามพระวจนะของพระองค์นั่นเอง ในเฉลยธรรมบัญญัติบทที่สามสิบสองจึง ขึ้นต้นบอกว่าถ้าเขาฉลาดแล้วเขาจะเข้าใจเรื่องนี้และทราบเรื่องสุดปลาย สุดท้ายปลายมือของเขาพี่น้องครับ ทางสุดท้ายปลายมือของเรา เราจะทราบที่เกิดขึ้นเพราะว่า เรามีรากฐานที่มั่นคงเชื่อฟังพระเจ้าโดยพระวจนะของพระองค์ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านครับที่ได้ยินได้ฟังพระวจนะของพระเจ้าร่วมกันในในในวันนี้ให้เต็มไปด้วยพระพรของพระเจ้าตลอดไปครับให้เราร่วมใจกันอธิษฐาน ข้าแต่พระเจ้าขอบพระคุณพระองค์สำหรับพระวจนะของพระองค์ที่มาถึงข้าพเจ้าอีกครั้งหนึ่งให้ข้าพเจ้าเข้าใจที่จะ ฉลาดที่จะเลือก เหมือนโมเสสได้บอกคนอิสราเอล ที่ ย้ำเตือนให้คนอิสราเอลที่จะมีความฉลาดที่จะเลือก นี่ที่เขาจะเลือกเชื่อฟังพระเจ้าเลือกที่จะวางใจในพระเจ้า บ่อยครั้งมารซาตานก็นำพาข้าพทั้งหลายเลือกในทางที่ผิด บ่อยครั้งข้าพทั้งหลายก็ เป็นคนโง่เขลาเพราะข้าพทั้งหลายหลงเจิญไปขอทรงโปรดเมตตายกโทษให้กับข้าพทั้งหลายด้วยที่ข้าพทั้งหลายจะเป็นผู้ที่สร้างบ้านไว้บนศิลาเป็นคนที่มีปัญญา อย่าให้ข้าพระองค์เป็นคนที่เขลาปัญญา ที่สร้างบ้านไว้บนทราย ในโลกนี้มีหลายๆสิ่งหลายอย่างที่เป็นเหมือนกับทรายที่ไม่มั่นคงแข็งแรงและนำพาชีวิตของท่านทั้งหลาย ต้องพบกับความพินาศในชีวิตแต่เมื่อท่านทั้งหลายรู้ว่า พระเยซูคริสต์เป็นศิลาที่มั่นคงขอให้ท่านทั้งหลายที่จะฉลาดและ วางชีวิตของข้าพทั้งหลายไว้กับพระองค์ตลอดขอพระเจ้าอวยพรข้าพทั้งหลายตลอดวันนี้ในพระนามพระเยซูคริสต์ อาเมน ครับขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกๆท่านนะครับสวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดการติดตามคู่มือการเฝ้าเดี่ยวของคริสตจักรแสงสันติภาพของเรานะคะ